สวัสดีค่ะ พี่น้องค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องจินลำเพลิน Official นะคะ พี่น้อง สวัสดีพี่น้อง FC ทุกคนนะคะ สวัสดีรอบค่ำค่ะ เอาย่างไล่ๆไปใส่โน่ค่ะ ย่างไปใส่ค่ะสิได้น้ำไป <laughs> ย่างอาจารย์ นี่เจียวอย่างน้อนี่
จานเบิดแล้วอยากจุครับ
โอ้ซอยจุ
ซอยจุมากินน้ำกันของกิน
ค่ะค่ะเอาเลยค่ะ เอาเลยค่ะ
ขอย่างระบอก
ย่างจ่ายัง นี่พี่น้อง คั่วย่ำคำคำค่ะพี่น้อง
อย่าอุ้มด้วนด่ะ
อย่างน้
มากินข้าวน้ำกัน
อนี่ ลวกผักเต็มเลยพี่น้อง
แงน ลวกผักตำแจ่วเดี๋ยว้
โอ ลวกผักกับตำแจ่ว
แงน
กับข้าวเหนียวค่ะพี่น้องค่ะ ลวกผักเป็นแต่แสบค่ะแขก อาจารย์นักดนตรีนะคะพี่น้องหอดโน้ตเพลง <laughs> นะคะ ย่ำคำคำนะคะ พี่น้อง อาจารย์หวัดดีค่ะหวัดดีค่ะ <laughs> ย่างค่ะย่างค่ะ
เดี๋ยวประตู
คั่วกะเงียบๆสิละค่ะพี่น้องนี่ข้าวเหนียวฮ้อนๆมาให้กินนะคะ ข้าวเหนียวร้อนนะคะ ข้าวเหนียวฮ้อนๆ
<laughs>
ยังเนาะ <laughs> โอ้เห็ดขีบบ่ทันซ้ำ
โอ้ ตะปูปักดาก
ไม่ยังไอาย
นี่เจ้าตะปูถอนมาขาดบ่ฮะ
เฮ้ย บ่ขาดบ่ขาด
โอ้ ตายตายตาย
โอ้นั่งกินข้าว
โอ้ตะปูเด้งไหม นี่
มันของสูงมันเลยดีดขึ้นน้ำจ้ะ
แย่อยู่
โอ้กินเลยค่ะ
มากินข้าวน้ำกัน
กินเลยค่ะ
เนี่ย
เอาอาจารย์โมมากินข้าวน้ำกันบอกค่ะ
เพิ่นกินแล้วเพิ่นกินแล้วไอ้กินที่หลัง
โอ้
บอกมันตื่นใหม่มันก็เลยว่าอยากนะ
ผู้เดียวกินบ่ได้ส่วนนะ
มาแม่
ค่ะพี่น้อง ไอ้เรากินข้าว
เจ็บดัก
ยังทางหนังคือเซลเซล
เขาเตะบอล
อ๋อพาพี่น้องไปเบิ่งก่อนค่ะ นี่แหละค่ะพี่น้องยามมือแรงนะคะ นี่ข้างรถบัสนะคะ พี่น้องซอยจุซอยจุ
ต่อไปรุ่นเขาก็สิลงหมดเลย
<laughs>
นี่ก็รุ่น20 20ขึ้นนี่เริ่มเล่นแล้ว
ไปเบิ่งทางนั้นก็อาจารย์
ครับ
คือเซลเซลสินี่
พากันเล่นออกกำลังกายตีบ่อย
ติเพิ่นเตะบอลติ
พระเอกกัน ที่ไหนเนี่ยเราได้ยินว่าใช้วิมลนี่ยังก็อยู่หันละ
เออใช่วีมอนบ่ <laughs> เปลี่ยนซื้อให้อีกแล้ว <laughs> ไปเบิ่งเพิ่นก่อนค่ะ พี่น้องวันที่20นี่นะคะ อย่าลืมซื้อบัตรนะคะ รถแห่กลุ่มปิดนะคะ บัตรราคา69 บาทนะคะ เอาคือเป็นตะมวนแถะ เอาคือมืดแถะ ยังล่ะ เอายังล่ะ คือจับกลุ่มจับก้อน
สวัสดีครับคุณเติม เตมวงครับนะครับ
เพิ่นเตะบอลพี่น้องเพิ่นออกกำลังกายค่ะ
สวัสดีครับคุณอุไรบุญสอนสวัสดีจ้าปาตุ้ยสวัสดีครับคนดู400กว่าคนนะครับ นี่ครับสามนาครับ โอ้เก็บสามนาหนังมาเปิด
โอ้ไม่หอดพระเอกไม่หอดคอนวอยไม่หอดพ่อบ้านไม่หอดหัวหน้า <laughs> พี่น้อง
เสื้อเหลืองซื้อมาซื้อตัว
พออำนาจกับมาเตะนะคะ พี่น้อง
คนละเสื้อเหลืองซื้อตัวมาได้ใส่ครับ สามนาทีนเติมเลยบ่ครับไม่งั้นครับ คุณนนท์บอตุ้ยกับทีมเติมนะครับหนังเปิดเลยครับ เดี๋ยวสนามจะก่อนลงงานเป็นวาเตรียมเลยครับเดี๋ยวอันนี้ ครับ สวัสดีครับพี่สาย พี่บำรุงสวัสดีจ้าบอตุ้ยสบายดีนะครับสบายดีครับ สวัสดีครับแม่สมพิษครับ ขอนแก่น ลูกต้นลูกสวนลูกคนไทยเสียลูกคุณครับ
โอ้เป็นตะมวนพี่น้อง เดินจอดรถสาวหน่อย แปลเป็น สนามกีฬาใดนะคะ
โอ้ยมันวิวงามไปต่างหากเนาะ
โอ้มีหอดไล่สด
คนไหนลูก200เด้อ มุ่งงามเหมือนนี้นะ
เอาคือแจงแต่ในกล่องนั้น
ผมกับลุงเจ๊กับเล่าแต่ป๋าปีนเติมกับป๋าหนักปีนหนังเปิดเลย วันนี้คุณแค่ฮอนมาผู้ใดยิ่งคนไหนลูก200พนักชีครับ
ปาดมีอาฉีดพร้อมพี่น้อง
ตอนนี้สปอนเซอร์ซื้อรองเท้าให้แล้วเด้อแม่แม่ทั้งหลายอะครับ
<laughs>
เอาพญาเตรียมมายืนตรงๆเนี่ยโอ้ยดูพละล่างงานครับ
ว่าหนาเสือนะคะ ว่าพออำนาจสิมาเตะนำนะคะ
สามหนาดนอนเลยครับ สามหนาดนอน พี่นอนแม่กันครับแม่ บ่ลืมครับแม่บ่ลืมครับแม่สมพิษ สวัสดีครับอัน
เมื่อกี้ถามโลกบางอย่างครับ
แม่สมคิดบอกครับนี่ท้องหน่อยนะครับเนาะ เอาหลังทีมเตะมันแรงมันเจ็บครับ คนลบแม่นออกแล้วย่านไม่เสียเงินบอกครับบ่เป็นหยังครับ คนอาที่อันนั้นแหละครับบ่เป็นหยังครับ บ่ว่ากันครับ ครับผมสวัสดีครับอัน พี่นภาพรนาจันทร์นั่นเนาะเราชัดฐานครับผม อันนี้ครับเนาะหลังจากเอ็ดจากอีหยังมากครับใครเครียดนะครับเนาะครับ รีแลกซ์นะครับเนาะ เดี๋ยวเดินกับลุยกันต่อ ผมที่เราสนามให้แดนเซอร์มาเล่นฟุตบอลนะครับ เอาครับจังหวะกันนะครับเนาะ เอาปามนาดยิ่งเราครับปามนาดยิ่งเรา
เขาแล้ว
ปามนาดแล้ว
นี่นี่
ตีลังกาโอ้โห
นี่
ขอโทษหลายๆครับอาจจะเสียงดังครับลูกพี่ยิ่งเราปาล์มนาดไอ้เสียงหลายครับที่
ผมก็เคยเห็นไอ้พ่อตีลังกา
ปาด เอาพอแหลมมาเตือนนะครับตรงนี้ราศีภายในแล้วค่ะแม่งครับส่วนไหนไม่ลกข้างครับเนาะตรงมากัน ข้างๆจะกลายเป็นสนามบัลเล่ ครับอันละครับผม มวลปานาดเราสามารถได้ครับผู้ใดสู้นะ
หมดเวลาหมดเวลาครึ่งแรก
บอกบอสสั่งส่งคำร้อยห้าสิบข้างล่างครับน่าใจ
นี่ไม่หอดครึ่งแรก
มันบ่รอว่านี่
ใจ ปามนาดสุดยอดเลยค่ะสวัสดีคนดูจาก 500 คนครับ
ต้องเคลื่อนไปหมดครึ่งแรกหมดครึ่งแรก 5 นาที
ดีๆจะออกกำลังกายนะครับเนาะ
โอ้สุดยอด1-0หรอโอ้แมน
อันนี้พักแค่นี้ครับ เตะที่พื้นที่พักชั่วโมงหนึ่งสิครับ
คือแต่ผู้ถือกล้องแล้วก็เว้านี่ไหม
บ่เป็นหยังที่พระเอกต้นสู้ครับ
เอาอย่างนี้
ว่าหันนี่ยอมรับว่า
เอาพอบ้านตัวนี้
หัวหน้าอำนาจเรา
สุดยอดศูนย์นาปามนาดครับภาษาซุ้มเจ้า
ครับเสื่อมดำบ่มีแห้งแล้ว
ความนาดไหม
ขอสัมภาษณ์นะครับมีความรู้สึกว่ายังไงครับไอ้ปามนาดไหมครับ
ความนาดขนาดเราใส่กางเกงขายาวด้วยนี่
ปามนาดตีนเติม แมนตีนเติมไปถึงไหนครับ
ตีนเพิ่มพร้อมพี่น้อง
แมน
อันที่พระเอกนี่มาเต็มยศนะครับขอเน้นรอไว้ก่อนครับ
เตรียมยศนะครับ แต่ว่าท่านยิ่งใดอยู่ครับพี่น้อง
ตั้งแต่พ่อเอฟซีเพิ่นสิให้ลูกละ 200
โอ้กองเชียร์ปามนาดหลายเป็น
เดี๋ยวตั้งแต่
เชียร์ปามนาดเลยครับ
เตะตั้งแต่ตะเวนมานี่ปลาชี้ประตูได้ผู้เดียว
ได้รับดีนะเร็วมากเลยครับ
หาแล้วเหรอ หาลูกเมื่อกี้เนี่ย คนเดียวนะ
สวัสดีคนดู500คนครับ
คนเดียวนะ
ปาด ธรรมดา
เจ้านวลสงามปันดวงอีเกิง ฟ้ากับนุ่นสมัยสีเหลืองเลยครับผมครับผม บอตุ้ยมากินแต่บอเห็นลงคลิปคิดถึงครับผมบอตุ้ย
อยู่หนาโดมนะคะ พี่น้องอยู่เดินหนาโดมเลยค่ะ
ปามนาดเล่าตะกะตะกอกกะเก่งมาสัตว์ พี่โก้ว่าเป็นจำนวนแท้ว่าสัตว์
โอ้โกไหม
ป๋าก็จะเอาว่าปามนาดเตะตะกอกกะเก่งมาสัตว์ ทีมพระเอกต้องรอไว้ก่อนนะครับ
ห้องทองไปสองไฟ
เราพาพี่น้องไปเบิ่งโกอีกข้างหนึ่งนะคะ พี่น้องค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง โกนะคะ โกจำเป็นพี่น้อง เอาเก้าอี้มาเฮ็ดโกนะคะ แต่หน่อยๆแต่เป็นนักเรียนอยู่ พวกน้องจินอันก็เอารองเท้านี่แหละค่ะ เอารองเท้าเอาเกิบนี่แหละค่ะ สองขางเฮ็ดเป็นโกนะคะ อันนี้เพิ่นก็เอาเก้าอี้มาเฮ็ดเป็นโกค่ะพี่น้อง ดัดแปลงได้นะคะ รีแลกรีแลกค่ะผ่อนคลายค่ะมื้อนี้พี่น้อง เตะฟุตบอล ออกกำลังกายนะคะ อ่ะพี่น้องคลิปนี้ไว้ส่ำนี้สก่อนนะคะ เดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้านะคะ พี่น้อง จังใดก็ฝากพี่น้อง ติดตามนะคะ ติดตามช่องน้องจินลำเพลิน Official ด้วยนะคะ พี่น้องคะกดติดตามกดกระดิ่งให้แน่เด้อค่ะพี่น้อง อ่ะคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ค่ะพี่น้อง สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะร่ำรวยเงินทองกันสุผู้สุคนนะคะ คลิปนี้บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ